สนับสนุนโดย ศูนย์อายุยืนเปี่ยมสุข โรงพยาบาลบางปะกอก เก้า อินเตอร์เนชั่นแนล ไทย ประกันชีวิต เครื่องดื่มใยอาหารวิสตรา ดีที เดลี่ไฟเบอร์
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นห้าโมงเย็นยี่สิบห้านาทีนะครับวันนี้คุยกันเรื่องบาทแข็งหุ้นตกนะครับสำหรับวิกฤตอ่าไม่ใช่วิถึงกิจการยังไม่ถึงนะฮะปรากฏการณ์อย่างที่บอกไปคุยกับอธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมทราบนะครับว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้น ค่าเงินบาทแข็งค่าเป็นปรากฏการณ์เรียกว่าแข็งที่สุดในรอบสิบหกปี
ครับ
ตั้งแต่ที่ประเทศไทยมีการลอยตัวค่าเงินบาทหลังวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี สี่สิบ
ครับ
สิบหก ปีผ่านไปเมื่อวานนี้เป็นวันที่ค่าเงินบาทแข็งค่าที่สุด นะฮะ ปรากฏว่าวันนี้ยังคงแข็งต่อเนื่อง เคลื่อนไหวอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบเก้าบาทสิบสาม สตางค์ถึง ยี่สิบเก้าบาทสิบเก้า สตางค์นะฮะ ก็แปลว่าแข็งทำลายสถิติเมื่อวาน
ครับ
แข็งที่สุดในรอบ สิบหก ปี ขณะเดียวกันหุ้นตกนะครับเมื่อวานนี้ก็ตกวันนี้ก็ตกปิดตลาดไปแล้วนะครับหุ้นติดลบ ยี่สิบสี่จุดห้าแปด จุดลงไปอีก หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนคาดการณ์ว่าหนึ่งก็คือ คาดการณ์ว่า รัฐบาลและแบงก์ชาติอาจจะมีมาตรการออกมาป้องกันการเก็งกำไร ก็เลยเทขายหุ้นหรือไม่ แล้วจากนี้ไปบาทจะเป็นยังไง ค่าเงินบาทที่แข็งค่าทุกหน่วยเนี่ยนะฮะมีผล แล้วแต่ที่จะมุมมองกันนะฮะว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบ และที่อาจารย์สมภพเคยมาคุยกับผมกับท่านผู้ชมก่อนหน้านี้ก็คือ กลัวสถานการณ์อย่างเงี้ย
ครับ
คือบาทแข็งมากๆหลังจากที่มีเงินไหลเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งก็ชัดเจนว่าไหลเข้ามาเยอะ
ครับ อืม
ตอนนี้มีปัจจัยเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือเก็งกำไรเงินบาทหรือเปล่า
ครับ
เกิดสถานการณ์ฟองสบู่
อืม
จะเป็นวิกฤตหรือไม่
อืม
ผมก็เลยต้องถามอาจารย์สมภพว่าณเวลานี้เนี่ยอันตรายหรือยัง
คือหลายๆตัวแปรเนี่ยมันเหมือนเหตุการณ์ในช่วงก่อนเกิดโรคต้มยำกุ้ง
ครับ
นะตอนนี้เราดูนะครับก็คือเงินไหลเข้ามาเยอะ
อืม
นะเงินเยนอ่อน
ครับ
นะเงินเยนอ่อนก็คือปั๊มเงินเยนออกมาไล่ซื้อดอลลาร์พอได้ดอลลาร์มาก็เอามาลงทุนในบ้านเรา
ครับ
เอาเงินเยนมันบางบางส่วนมาลงทุนในบ้านเราด้วยตอนนี้นะครับที่มันคล้ายคลึงอีกตัวหนึ่งก็คืออะไรครับดัชนีหุ้น
อืม
นะพันห้าร้อยกว่าจุดพันหกร้อยจุดบวกลบเนี่ยนะฮะก็คืออัตราของดัชนีหุ้นในช่วง
ครับ
ปีเก้าหกเก้าเจ็ด
ก่อนจะเจ๊งกันอ่ะ
แล้วก็จะเช็คนั่นแหละครับแล้วก็ตอก
คือช่วงนั้นพันประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ประมาณนี้ฮะประมาณนี้
แล้วก็ล่วงลงไปต่ำพันไหลลงไปต้องนานอ่ะสิบหกปีไต่ขึ้นมาใหม่เนี่ยนะฮะ
อ่าใช่ครับ เริ่มได้ขึ้นมาใหม่ครับนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมูลค่าตลาดของตลาดหุ้น
อ่าฮะ ครับ
ก็คือมูลค่าที่เอามูลค่าทั้งตลาดรวมกันเนี่ย
Market Cap เนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ Market Cap เนี่ยใหญ่กว่า จี ดี พี ก็เหมือนในช่วงนั้นอีก
อ่า ฮะ
และที่เหมือนกันมากนะครับก็คือมูลค่าการขยายตัวของ จี ดี พี ในปีที่ผ่านมานะฮะ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ซึ่ง
ขณะที่ มูลค่า จี ดี พี ของปีเก้าหกนะฮะก่อนเกิดไอ้วิกฤตวิกฤตการณ์ก็
อืม
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใกล้เคียงกันมาก
อ่า
และขณะเดียวกันอีกตัวแปรหนึ่งที่เห็นได้ชัดคืออะไรครับห้องค้าที่เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดในต่างจังหวัด
อืม
นะครับตอนนี้คนมาเปิดบัญชีนะฮะเข้ามาเล่นหุ้นกันเนี่ยเพิ่มขึ้นหลายแสนบัญชี ทั่วทั้งประเทศเนี่ยนะฮะ
กระแสคนเล่นหุ้น
กระแสคนเล่นหุ้นห้องค้าหุ้นเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัดมากขึ้นครับ
กระจายไปในต่างจังหวัดละ อ่า
ตอนนั้นเหมือนก็คล้ายๆอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
แล้วก็อสังหาริมทรัพย์นอกจากขึ้นเป็นดอกเห็ดในกรุงเทพปริมณฑลแล้ว
อืม
ก็ยังไปขึ้นเป็นดอกเห็ดในต่างจังหวัด นะครับ
เออ
ฉะนั้นเเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น
ฮะ
ตอนนั้นเงินบาทยี่สิบห้าบาทห้าสิบถึงยี่สิบหกบาทประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ อ่า ฮะ
ทีนี้ถามว่าเออ วงจรมันจะไหลกลับไหม
คราวนั้นมันสวนกัน
ครับ
อันนั้นบาทเนี่ยอ่อน
ใช่ครับบาทตอนนั้นแข็งแต่ว่าควรจะต้องอ่อน
ควรจะต้องอ่อน
ครับ
อ่าตอนนี้นี่ตรงข้ามกัน
ครับ
ในเรื่องค่าบาทเนี่ยนะอ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ
แล้วก็เราก็ใช้วิธีการตรึงเหมือนกัน
ฮะ
คือตอนนั้นที่เรามีปัญหาก็คือเราไปตรึงค่าเงินบาทเอาไว้ไม่ให้ยอมให้มันอ่อน
ยี่สิบห้าบาทตอนนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
อ่า
อ่าฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยมีปัญหาหนี้เอกชนมาก
ครับ
นะครับมีปัญหาเอ่อขาดดุลบัญชีเดินสะพัดมาก
ครับ
นะอะไรขาดดุลการค้ามาก
อืม
แต่ตอนนี้ดุลบัญชีเดินสะพัดดุลการค้าเราไม่เป็นปัญหาหนี้เอกชนไม่มีปัญหาแต่ว่ามีหนี้รากหญ้าหนี้ครัวเรือน
ครับ อืม อืม
ที่มีสัดส่วนร่วม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
ครับ
นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับนี่ก็จะเป็นความเสี่ยงอีกตัวหนึ่ง
อืม
นะฮะเพราะตอนนี้โอ้โหการใช้จ่ายใช้สอยนะฮะการไปกู้หนี้ของครัวเรือนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเกือบจะเท่ากับ จี ดี พี แล้วนะฮะ จีดี
อ่า
พี ไทยเนี่ยสิบสองล้านล้านบาทนะครับ
ครับ
นะฉะนั้นแล้วเนี่ยหนี้ครัวเรือนก็คือร่วมสิบล้านล้านบาทในขณะนี้
คือหนี้รายย่อยอ่ะ
รายย่อยครับครับใช่ครับ
เรียกง่ายๆถูกไหมฮะ หนี้รากหญ้าก็ซื้อบ้านซื้อรถ
ซื้อรถซื้อบ้านทั้งหลายซื้อมากู้มาบริโภครูดปูดรูดปูดเนี่ยพวกนี้เป็นกู้อ่าครับใช่ครับ
บัตรเครดิตต่างๆเนี่ยนะเรียกว่าหนี้อุปโภคบริโภค
ครับใช่ครับ
ซื้อบ้านซื้อรถอุปโภคบริโภคบัตรเครดิตเครดิตต่างๆเนี่ยนะรากหญ้าทั้งหลายเนี่ยคือย่อยๆๆๆ
ครับ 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 รากหญ้าทั้งหลายครับ ครับ
อ่า
อันนี้เราเรียกว่าฟองสบู่รากหญ้า
ฮะ
นะครับผลก่อนมันฟองสบู่ยอดหญ้า
อ่า
แล้วก็ทำให้แตก
ครับ
นะฉะนั้นถามว่าตอนนี้ต้องระวังไหมก็คือดูแล้วก็คือผมดูสถานการณ์หลายๆตัวแปรแล้วนี่นะฮะ และนโยบายของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะคือตอนนั้นนี่เงินเยนมันแข็งมาก
ครับ
พอเงินเยนมันแข็งมากเป็นไงครับต้องการให้ค่าเงินเยนอ่อนก็เป็นไงฮะ
ฮะ
ก็พิมพ์เงินเงินเยนออกมาเยอะๆนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันมีเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเพราะญี่ปุ่นในช่วงที่ผ่านมามีเงินฝืดใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
พอเงินออกมาเยอะๆเนี่ยเงินที่ไหลเข้ามาสู่เอเชียมันจะมากเป็นพิเศษเพราะอะไรครับเพราะมันเป็น เครือข่ายการลงทุนของญี่ปุ่นไงฮะในเอเชีย
อืม ฮะ
ถ้าเป็นของฝรั่งนะฮะเป็นของอเมริกาเป็นของยุโรปเนี่ยเครือข่ายการลงทุนมันอยู่ทั่วโลก
ครับ
และมักจะอยู่ในภาคการเงินซะส่วนใหญ่
อืม ฮะ
แต่ถ้าเป็นเครือข่ายของเงินญี่ปุ่นนะฮะมันจะเข้ามาทั้งภาคการเงินและเข้ามาในภาคเศรษฐกิจจริงด้วย
อ่า
เช่นลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆในต่างๆพวกนี้นะฮะ
ครับ
นะครับฉะนั้นเงินมันก็จะมีโอกาสไหลเข้ามาเนี่ยอย่างมาก แล้วก็รวดเร็วเป็นพิเศษ
อืม
นะครับนะแล้วเราไปครับ
ฮะ หลายตัวที่อาจารย์ไล่มามันคล้ายคือย้อนย้อนกลับไปเหมือนสิบหกปีก่อน
ครับ ครับ
คล้ายๆแต่ว่า มันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว
ไม่เหมือนกันทีเดียวครับใช่ครับจะ
โอกาสจะเกิดขนาดไหนคือไอ้ที่ความรู้สึกที่อาจารย์พูดไล่ตัวเลขมาหลายตัวอ่ะจี
ครับ
ดี พี ปีที่แล้ว นะมูลค่าตลาดหุ้น
ครับ
รวมถึงตัวดัชนีตลาดหุ้นด้วยซ้ำไป
ครับครับ
มันล้อๆกันอยู่เนี่ยนะ
รับรองกันอยู่ครับ
ทีนี้ถ้าเราจะถามต่อไปว่ามันมีโอกาสขนาดไหนที่จะเกิด ฟองสบู่แล้วอย่างที่บอกคือคนเล่นหุ้นผิดปกติเลยใช่ไหมตอนนี้
อ่ะครับใช่ครับนี่ครับเพราะว่าอะไรครับเราไปดูนะครับว่าหุ้นที่ขึ้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นหุ้นกลุ่มที่ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยอาจจะไม่ดีมากเท่ากับกลุ่มหุ้นที่เป็นตัวใหญ่
ก่อนต้มยำกุ้งปี สี่สิบ ยุคนั้นเนี่ยนะฮะคนเล่นหุ้น
ๆครับ
คึกคักมาก
ครับ
แล้วได้หุ้นมาก็เล่นระยะสั้นซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปเดี๋ยวไปซื้อรถซื้อบ้านซื้อคอนโด
ครับ ใช่ครับซื้อทุกตัวที่ขวางหน้าถ้าเห็นว่าราคายังต่ำอยู่
บรรยากาศมันกลับมาอย่างนั้นฮะ
ผมดูแล้วก็ตอนนี้นะครับตอนนี้หุ้นเป็นร้อยๆตัวที่เป็นหุ้นที่ขึ้นมากๆขึ้นเป็นร้อยๆเปอร์เซ็นต์นี่นะฮะ
ฮะ
ล้วนแล้วแล้วแต่เป็นหุ้นหุ้นเล็กๆทั้งสิ้น
อ่า
ซึ่งขาดปัจจัยพื้นฐานที่แท้จริงมารองรับ
อ่า
นะฮะในหลายๆตัวนะครับไม่ใช่ทุกตัวนะฮะครับ
อันนี้คือความเสี่ยงที่จะเกิดกำลังเกิดฟองสบู่แล้ว
ก็ก็เป็นวี่แววละว่าฟองสบู่นะครับหุ้นตัวหนึ่งอสังหาตัวหนึ่งการบริโภคตัวหนึ่ง
อืม อืม
นะครับการจับจ่ายใช้สอยพวกรถยนต์พวกต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นตัวชี้
นี่ครัวเรือนเราเลยนะฮะ
อันนี้คนเรียนด้วยสามสี่ตัวแปรเนี่ยก็คืออาการของมันเริ่มส่อเค้าของความเป็นฟองสบู่แต่ถามว่ามันโตมากขนาดที่มันนำไปสู่การแตกหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เรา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 ยังไม่สามารถคาดเดาได้
อ่า คิดแง่ร้ายถ้าแตกเกิดอะไรขึ้น
ถ้าแตกก็จะเสียหายนะฮะ
คือครั้งโน้นเนี่ยนะฮะหนี้ครัวเรือนไม่ได้อย่างนี้
ครับ
มันคนละแบบกัน
ใช่ครับ
โมเดลของครั้งก่อนต้มยำกุ้งแล้วพอต้มยำกุ้งตุ้มเนี่ยจะระดับบนหมดเลยนะฮะ
ครับ
พวกเล่นหุ้นเนี่ยไปก่อนเลยนะฮะ
ครับ
เจ๊งหมดบ้านที่คอนโดที่ซื้อไว้ก็ไม่มีปัญญา
อ่าก็เจ๊ง ผ่อนต่อไม่ได้
ผ่อนต่อไม่ไหวสร้างต่อไม่ได้
ครับ
ถูกไหมปล่อยทิ้งร้างปล่อยทิ้ง
แบงค์ แบงก์ก็มีปัญหาตาม
แบงก์อ่ะให้กู้เงินมีปัญหาตามสถาบันการเงินมีปัญหาอันนั้นล้มแบบนั้น
ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยถ้ามันเกิดมันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดมันก็จะเกิดมันก็จะมันก็จะมีหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายคลึงกัน
ลองคิดในแง่ร้าย อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าหนี้ครัวเรือนก็กู้มาไงฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็เพราะอะไรครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยหนี้รายย่อยที่สถาบันเงินการเงินปล่อยเนี่ยขยายตัวยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า
หนี้รายใหญ่ไม่ได้ขยายตัวมากนะฮะเพราะรายใหญ่เขามีวิธีการระดมเงินทุนในรูปแบบอื่นเช่นออกหุ้นกู้บ้างอะไรบ้างอะไรพวกนี้นะฮะ
ฮะ ครับอืม
นะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับหนี้ครัวเรือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยมันไม่ใช่ย่อยๆนะฉะนั้นมันก็อาจจะลากรามเข้าไปสู่สถาบันการเงินนะครับแล้วข้อสำคัญคือว่าพอมีปัญหาไปผ่อนบ้านผ่อนคอนโดต่อไม่ได้ไปไงครับ
อืม ฮะ อ่า ทิ้ง
ก็อาจจะทิ้งพอทิ้งปุ๊บเป็นไงครับ
ยึด อืม
ก็
มีปัญหาในสถาบันการเงิน
สถาบันการเงินนะเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ก่อสร้างโครงการอสังหาก็ดีหรือว่าผู้ที่ซื้อบ้านก็ดีล้วนแล้วแต่กู้เงินแบงก์ทั้งสิ้น
อ่า
และข้อสำคัญครับบางทีเราได้เงินสั้นแต่ว่ามาซื้อของยาวๆเช่นอะไรครับได้เงินจากตลาดหุ้น
ฮะ อ่า
พอมันได้มาชั่วชั่วชั่วข้ามคืนมันก็ได้แล้วใช่ไหมครับเวลาได้หุ้นมันขึ้นนะฮะ
อ่า ไปซื้อคอนโดอย่างเงี้ย
ซื้อคอนโดแล้วก็ผ่อนสามสิบปี
ฮะ
นะครับ คนที่แล้วเนี่ยปัญหาใหญ่ของเราคือว่าเรากู้ต่างประเทศกู้สั้นมาปล่อยยาวในเมืองไทย
อืม
นะครับเรากู้ระยะสั้นนะครับเพราะดอกเบี้ยมันต่ำมากในในตลาดโลกใช่ไหมคล้ายๆตอนนี้แต่กู้แล้วเป็นไงครับกู้มาสร้างโครงการขยายโรงงานขยายการโครงการคอนโดไอ้นู่นนี่ทั้งหลาย
ใช่ฮะ อ่า อ่า ฮะ
มันก็สร้างปัญหา
อืม
นะครับเพราะอะไรครับเพราะมันมันไอ้กู้สั้นเนี่ยมันต้องมีความคล่องตัวแต่ว่าเรามาปล่อยยาวมันอืดตัวไงฮะ
ครับ อืม
มันก็เลยสร้างปัญหาขึ้นมานะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นที่กลัวก็คือว่าถ้ามันจะเกิดมันจะเริ่มจาก นักเล่นหุ้น
ครับ
หน้าใหม่เยอะแยะเลยเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
พวกแมงเม่าอาจจะเรียกว่าอย่างนั้นนะฮะ
หลายแสนบัญชีที่เปิดใหม่ในช่วงเวลา
หลายแสนบัญชี
ครับ
ซึ่งคนกลุ่มนี้เชื่อว่าเข้ามาสนุกสนานในช่วงที่ผ่านมาแล้วคงไปทำอะไรไว้เยอะ
ครับ
กับการซื้อโน่นซื้อนี่
ฮะใช่ครับ
นะฮะแล้วก็นี่ครัวเรือนอีกตัวหนึ่ง
ครับ
และถ้าเริ่มปัญหาเริ่มมีปัญหามันจะลามเข้ามาในสถาบันการเงิน
ครับ
แล้วจะทำให้เริ่มแตก
เขาเรียกว่าขบวนการโดมิโน
มันจะเกิดอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
อ่ะอันนี้เรายกไว้เรื่องหนึ่งก่อน
ครับ
ทีนี้ปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เฉพาะหน้าอันนี้พูดถึงระยะต่อไปถูกไหมฮะ
ครับ
เฉพาะหน้ามันเกิดอะไรขึ้นกับค่าเงินบาทแข็งเป็นปรากฏการณ์สิบหกปี
ครับ หลายๆตัวแปรผมว่าตัวแปรใหญ่สุดตัวหนึ่งก็คือผู้ส่งออกเองที่ได้ดอลลาร์มาเนี่ยอย่าลืมนะว่าเราส่งออกปีละ สองแสนสี่หมื่น ล้านเหรียญ
ครับ
ฉะนั้นเดือนหนึ่งจะมีเงินไหลเข้ามาจากการส่งออกเนี่ย สองหมื่น ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
อืม
ก็คือวันละเจ็ดร้อยล้านเหรียญสหรัฐ
อ่า
ถ้าเจ็ดร้อยล้านเหรียญเนี่ยเราโฮไว้สั้นลงมากได้มาปุ๊บปล่อยเลย
เพราะกลัวมันจะแข็งค่า
ก็คือ เพราะกลัวมันแข็งค่าขึ้นอีกจะแลกได้ยิ่งแลกเงินบาทได้น้อยลง
ได้เงินมาปุ๊บขายเลย
ขายเลยนะฮะ
นะฮะคือขายช้ากลัวจะได้เงินบาทน้อยลงอีก
ครับ ครับใช่ครับ
รีบขายเลยเพราะคิดว่ามันจะแข็ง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 
รีบขายเลย ครับครับ
พอรีบขายปุ๊บยิ่งไปทำให้มันแข็งอีก
ยิ่งทำให้มันแข็งขึ้นเพราะอะไรครับเพราะมันยิ่งยิ่งยิ่งปล่อยดอลลาร์มาเยอะของมาเยอะของมันก็จะถูกใช่ไหมฮะ
ฮะ
และยิ่งไปได้ซื้อเงินบาทเงินบาทของมันอ่ามันมีเงินเท่าเดิมมันก็ถูกไล่ซื้อมันก็จะแข็งค่าขึ้น
อ่าอันนี้ตัวหนึ่งนะฮะ
ครับ
อ่าคือผู้ส่งออกคงกลัวแล้วขาย
ใช่ครับ
สอง
สองเงินไหลเข้ามาบรรดาเงินร้อนเงินเร็วเงินถูก
อืม
พอเงินถูกก็คือดอกเบี้ย ตอนนี้นะมีการ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าของเรายังตึงเอาไว้อยู่
ก็มาครับเอามาซื้อตราสารหนี้มาซื้อหุ้นซื้ออะไรต่างๆ
ฮะ
นะครับมาเก็งกำไรอัตราแลกเปลี่ยนมันได้หลายช็อตนะฮะ
อืม
มันวนไปวนมาโอ้โหมันมันมันน่าเล่นเมืองไทย
คือเงินไหลเข้า
นั่นไงนะเข้ามาครับ
เงินไหลเข้ามาแล้วก็มาเก็งกำไรพูดง่ายๆแม้กระทั่งเก็งกำไรค่าบาทเองเก็งกำไรด้วยการเข้ามาในตลาดหุ้น
แล้วพวกเก็งกำไรใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
เข้ามาในตลาดตราสาร
ตราสารและเข้ามาในกองทุนสารพัดกองทุนที่ตั้งขึ้นมาในขณะนี้กองทุนอสังหาริมทรัพย์กองทุนนั่นกองทุนนี้เยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้นะ
อ่า ซึ่งเดี๋ยวนี้เราเยอะกว่าเมื่อสมัยก่อนมาก
โอ้โหครับมหาศาลเลยนะฮะ
อ่า
ครับฉะนั้น
พอเงินเข้ามาปุ๊บ แข็ง
ครับ
อ่า
จะถามว่าทำไมเขาเอาเงินเข้ามา
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าเศรษฐกิจไทยโดยเชิงเปรียบเทียบเนี่ย
ฮะ
มันน่าจะดีกว่าที่อื่น
อืม
มันก็จะมาฝากผีก็ฝากให้กับเราทำไม
ครับ
นะครับคือบ้านหลังนี้ศาลาหลังนี้มันต้องร่มเย็นพอวันเงินถึงจะไหลมาใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ทำไมร่มเย็นพอครับ
อ่า
ก็เราดูสิครับโอ้โหนะฮะหนี้สาธารณะของเราก็ต่ำทุนสำรองต่างประเทศแบงก์ชาติมีตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พีเกือบ
อืม
สองแสนล้านเหรียญนะฮะ
ฮะ
นะครับอัตราเงินเฟ้อก็ไม่สูง จี ดี พี ก็ขยายตัวต้อง หกเปอร์เซ็นต์ กว่าในปีที่แล้วนะฮะแล้วก็เรายังขี่กระแส
ครับ
เอ อี ซี
อืม
ในอีกสองปีเนี่ยเมืองไทยบอกโอ้โหเราเป็นปากประตูอาเซียน
อ่า
อาเซียนที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่นะฮะ
ฮะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นไงครับคนก็มองว่าโอ้โหเมืองไทยเนี่ยดูแล้วมันจะต้องมีการมีโอกาสมีศักยภาพมากกว่านี้
อ่า
ฉะนั้นเงินเหล่านี้เนี่ยโดยโดยธรรมชาติมันต้องมาอยู่แล้ว
อ่าคือมันน่าสนใจอ่ะ
และ น่าสนใจนะครับ
มันจะสวนการแรกไหมทำไมอันแรกเราบอกว่าฟองสบู่อาจจะแตกแต่ขณะเดียวกันอาจารย์บอกว่าเออประเทศไทยน่าสนใจ
อ๋อก็ก็เอาความจริงแล้วเนี่ยมันน่าสนใจนะแต่ว่าถ้าเราบริหารจัดการให้ดีอย่าให้ฟองสบู่มันแตกเนี่ย
อืม
เมืองไทยมีศักยภาพมากมาย
อืม
ดังนั้นเงินเหล่านั้นมันไม่มาหรอกครับโดยโดยเชิงเปรียบเทียบนะฮะนะ
ก็แปลว่ามันมีจุดแข็งอยู่
มีอยู่แข็งอยู่ครับมีอยู่แข็งแน่นอนนะฮะเพราะอะไรครับเราส่งออกก็โอ้โหนะฮะต้องต้องต้องสองสองสามแสนล้านเหรียญต่อปีนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ฮะ ครับ
บาทแข็งเนี่ยนะครับโอเคแหละผมว่าเป็นหน้าที่แบงก์ชาติต้องเข้าไปดูแล
อืม
แต่ถามว่าไปดูแลอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หรือเปล่าเนี่ยคงไม่ได้หรอก
ไม่ได้แล้ว
นะฮะเพราะอะไรครับตอนนี้ผมว่ามันเข้าข่ายเหมือนเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุง
ฮะ
ทำไมเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงครับ
อืม
ถึงเวลาเราไปได้ดอลลาร์มันมันมาเป็นพายุบุกแคม
ครับ
ผมว่ามันมาเนี่ยยิ่งกว่าไอ้ช่วงที่เราน้ำท่วมเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วนะฮะ
ฮะ
นะครับตอนนี้บิ๊กแบ็กก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีใช่ไหมฮะนะนะครับอ่าฉะนั้นเมื่อมาแล้วเนี่ยนะฮะเราเราเอาเงินบาทไปไล่ซื้อเนี่ยพอไล่ซื้อ
อืมอืม เออ
เราก็กลัวกลัวจะเกิดเงินเฟ้อ
ก็คือเงินบาทไปไล่ซื้อเงินบาทออกไปเยอะเงินเฟ้อ
เงินมาออกมาเยอะๆกลัวเงินเฟ้อแบงก์ชาติก็ดูดกลับ
อ่า
พอดูดกลับเป็นไงครับ
ออกพันธบัตร
ออกพันธบัตรดูดกลับมามันก็ยิ่งเป็นไงยิ่งไอ้พวกไอ้ตัวนี้มันยิ่งล่อแมงเม่า
ดึงเข้าไปอีก
เพราะอะไรเพราะพันธบัตรที่ออกมามันก็มันออกมาเยอะใช่ไหมฮะ
อืม
นะมันก็ซื้อขายคล่องใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคนมันก็จะมาซื้อกันมากขึ้นนะฮะ
ครับ อืมอืม
แล้วข้อสำคัญก็คือว่าเสียไปสามอ่าเสียไปสามบาท
อืม
เอามาลงทุนต่อนะครับเอาไอ้เงินดอลลาร์ที่เราซื้อมาเนี่ยมาเก็บเนี่ยไปลงทุนซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาเราได้สลึงเดียว
ฮะ อืม ฮะ อืม
นะครับ
แต่ ถ้าเมืองไทย
ก็ อ่าใช่ครับมันก็เลยยิ่งทำให้ทำให้เอ่อแบงก์ชาติเองเนี่ยมีข้อจำกัด
อืม
นะฮะที่จะทำให้บริหารจัดการแบบนี้
คือ
ฉะนั้นตอนนี้ต้องเริ่มคิดแล้วล่ะโอเค
เรื่องคือเรียกว่าทำอะไรยาก
ครับ ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ทำไงฮะเออไอ้เงินบาทเนี่ยมันมีข้อดีไหมอีกด้านหนึ่งของเหรียญ
ฮะ อืม
เราจะมองว่าไอ้ค่าเงินบาทแข็งมันเป็นจำเลยของของเศรษฐกิจของประเทศ
เอาผู้ผู้ส่งออกเขากระทบไงฮะ
อ่าใช่ครับแต่ว่าขณะเดียวกันเราส่งออกปีละ สองแสนสี่หมื่น ล้านเหรียญเรานำเข้ามาปีละ สองแสนสองหมื่น ล้านเหรียญ
น้อยกว่านิดหน่อย
อ่ามันก็จริงๆแล้วเนี่ยก็คือได้กำไรมาจริงๆสุดที่ของการส่งออกที่เราเกินดุลมาเนี่ยก็คือ
ฮะ
สองหมื่น ล้านเหรียญ
อ่า
ฉะนั้นบาทแข็งค่าขึ้นหนึ่งบาทนะครับก็หายไป
อ่า
สองหมื่น ล้านบาท
ฮะ
นะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยนะครับไอ้เงินที่ที่เราได้มาเราส่งออกอ่าเราเรานำเข้ามาถูกลงเราเอาเอาไปลงทุนต่างประเทศ
อ่า ฮะ
ลงทุนได้มากขึ้น
อืม
เพราะบาทมันแข็งไงฮะ
ฮะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ต้องมองอะไรมองเป็นแบบจราจรสองทาง
อ่า
มีเงินไหลเข้ามาแล้วก็วักมันออกไป
ครับ
นะครับปล่อยให้มันท่วมท้นอยู่ในที่เดียวอย่างอย่างอย่างมากมายไม่ได้นะวักเอาไปวักไปลงทุนนะครับตอนนี้ในอาเซียนก็ดีตามที่ต่างๆของถูกๆมีมีให้ซื้อกันเยอะแยะ
อืมอืม คือเมื่อเงินไหลเข้ามาปุ๊บเราก็เอาออกไปลงทุนซะ
นะครับ นะ เอาไปลงทุนซะใช่ครับ
นะฮะก็ไปดูลงคือประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศผู้ลงทุนละ
นะ ครับ
ไปลงทุนต่างประเทศบ้าง
ใช่ครับ
สองก็คือนำเข้าเครื่องจักรอุปกรณ์คงจะเข้าส่วนนั้นใช่ไหม
อ่าใช่ครับเพราะว่าผู้ประกอบการตรงนี้บอกโอ้เนี่ยค่าแรงก็เพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยต้นทุนก็เพิ่มขึ้นนะครับบาทก็แข็งทำไงล่ะครับ
อืม อืม
เออมันก็ต้องพยายามบริหารต้นทุนให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นทางหนึ่งก็คือครับใช้เทคโนโลยีเพิ่มขึ้นใช้เครื่องจักรเพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม
มันก็ต้องนำเข้ามาเห็นไหมฮะช่วงนี้ผมว่าเป็นช่วงโอกาสอันดีในการปรับตัวในการต่างๆขึ้นมานะฮะ
อ่า อ่า
แต่ว่าอย่างไรก็ตามถามว่าผู้ส่งออกหลายกลุ่มเนี่ยน่าเห็นใจไหม
ฮะ
ก็น่าเห็นใจกลุ่มไหนบ้างครับกลุ่มที่ใช้วัตถุดิบในประเทศเป็นหลัก
อ่า อืม
เช่นพวกเกษตรนะฮะ
ฮะ
นะครับเพราะพวกนี้จะไม่เคยได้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 ประโยชน์จากการนำเข้า
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่มีมีส่วนเหลื่อมกำไรด้วยมีมาจิ้นบางมากๆที่เน้นการใช้แรงงานเข้มข้นนะฮะ
อืม ฮะ
กลุ่มพวกนี้อาจจะมีความยากลำบาก
ซึ่งยังเป็นส่วนใหญ่อยู่นะฮะ
ยังยังมีจำนวนมากนะฮะ
อ่า
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็เข้าไปช่วยเหลือเฉพาะกลุ่ม
อืม
ตัวอย่างเช่นเลยครับเออกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีการใช้วัตถุดิบในเมืองไทยเยอะก็เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทย
ครับ
แบงก์ชาติก็บอกเอออาจจะมีลักษณะที่แต่ก่อนเราเรียกว่า packing credit
อืม
ก็คืออัตราดอกเบี้ยพิเศษ
ฮะ
เวลาพวกนี้มากู้เนี่ยแทนที่จะไปกู้ในอัตราตลาดเนี่ยก็มีเงินในส่วนเนี้ย
อืม คือไปช่วยเขาลดต้นทุนซะ
ด้วยต้นทุนซะครับ
หลังจากที่เขามีผลกระทบจากค่าบาทที่ว่านี้แต่ช่วยเฉพาะกลุ่ม
ครับ ใช่ครับ ครับ
เพราะถ้ากลุ่มที่ผลิตจากการนำเข้าอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เสียอะไร
ครับ ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่านำบาทแข็งเขาก็ได้จากการนำเข้า
ฮะได้ประโยชน์ด้วย ครับใช่ครับ
ถึงแม้ขายบาทบาทแข็งเขาจะเสียเปรียบแต่มันจะมาทดแทนกันได้
ครับ
ช่วยเฉพาะกลุ่มไป
ครับ
อ่ะอันนี้อาจารย์มองอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เราควรมาพูดถึงภาคเศรษฐกิจที่แท้จริง
ครับ
บริหารจัดการได้
ใช่ครับ
มองให้เป็นโอกาส
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ทีนี้อีกด้านหนึ่งระยะสั้น เก็งกำไรนะฮะ
อ่าครับ
คือคนกำลังคาดการณ์ว่าเดี๋ยวแบงก์ชาติเดี๋ยวกระทรวงการคลังต้องออกแน่ๆมาตรการสกัดกั้นการเก็งกำไร
ครับ
วันนี้รัฐมนตรีคลังบอกไม่มี
ครับ
คุณกิติรัตน์บอกไม่มีนะฮะ
ฮะ
เพราะเราน่าสนใจ Fitch Rating เขาปรับ credit rating
ครับ
ต่างชาติเลยสนใจเข้ามาลงทุน
ใช่ครับ
แบงก์ชาติบอกโอเคบาทแข็งค่าเร็วไป มากไปตอนนี้เราทิ้งห่างประเทศในภูมิภาคเอเชียแล้วล่ะความแข็งค่าของเราแต่ยังควบคุมดูยังดูแลอยู่ได้
ครับ ครับ
ยังไม่ต้องออกมาตรการอาจารย์เห็นด้วยไหมพูดถึงเก็งกำไรนะฮะ
ผมคิดว่าขณะนี้มาตรการคงคง คือวิธีการดูเนี่ยเราดูเฉพาะตัวเราเองอย่างเดียวโดดไม่ได้
อืม
เราต้องไปดูประเทศเพื่อนบ้านด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มอาเซียนเนี่ย
อืม
ว่าค่าบาทของเขาเนี่ยเขาแข็งเขาอ่อนค่ากว่าเรามากๆไหม
ค่าเงินของเขา อืม
ค่าเงินของเขานะฮะนะถ้าเขาอ่อนกว่าเรามากๆนะครับหรือว่าอัตรา
ฮะ
อาร์ พี อัตราดอกเบี้ยนโยบายเขา เขาสูงกว่าเราเขาเขาต่ำกว่าเรามากๆแล้วเราไม่ทำเนี่ยนะฮะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เออเราต้องมาคิดหนักนะฮะแต่ตราบใดที่เออมันไม่ไม่มีความเสียเปรียบได้เปรียบเรื่องค่าเงินกันมากนักในกลุ่มอาเซียนหรือว่าในกลุ่มเอเชียด้วยกันนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยอัตราเอ่อดอกเบี้ยนโยบายเช่นอัตรา
ครับ
อาร์ พี เนี่ยมันก็ไม่ต่างกันมากเนี่ย
อ่า
นะครับมันก็คงไปทำอะไรไม่ได้มาก
แล้วจริงๆตอนนี้เป็นไงต่างไหมฮะ
ผมไม่ต่างมาก มีประเทศที่มีอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่ำกว่าเราจริงๆในในในเอเชียเนี่ยผมว่าก็มีอาจจะมีไต้หวันกับเกาหลีใต้
อืม
นอกจากนั้นในอาเซียนด้วยกันเนี่ยผมว่าบางประเทศสูงกว่าเราด้วย อินเดียเนี่ยนะฮะ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับ
เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยไม่ใช่ปัจจัยเดียว
ไม่ใช่ปัจจัยเดียวครับ
ที่จะลดดอกเบี้ยเพื่อแก้ปัญหาไม่ใช่ปัจจัยเดียว
ไม่ใช่ปัจจัยเดียวและอาจจะเป็นดาบสองคมด้วยเพราะอะไรครับเพราะขณะนี้คนฝากเงินเนี่ย ดอกเบี้ยมันก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดินอยู่แล้ว
ฮะ
ขืนไปลดดอกเบี้ยก็คือเท่ากับ ให้แบงก์เนี่ยไปลดดอกเบี้ยเงินฝากต่อเป็นไงครับ
ถูกต้อง ฮะ
ผมบอกเอ๊ะตอนนี้หุ้นเนี่ยมัน โหดูแล้วปกติอดรนทนใจไม่ไหวอยู่แล้ว
คนถอนเงินเอามาเล่นหุ้น
เล่นหุ้นต่อซื้อคอนโดต่อ
ซื้อของไปสนับสนุนฟองสบู่
เป็นไงครับ ฟองสบู่ที่เขาทำท่าจะก่อตัวอยู่แล้วมันก็จะยิ่ง บานสะพรั่งขึ้นมา
อ่าเพราะฉะนั้นลดดอกเบี้ยอาจารย์ไม่คิดว่าจำเป็น
นะครับ ผมคิดว่าขณะนี้ยังไม่ใช่คือมันไม่ใช่เครื่องมือที่ที่ชะงัดหรือว่าเต็มไปด้วยเอ่อเอ่อพลังในการแก้ไขปัญหา
ถึงแม้จะมีคนบอกเงินไหลเข้ามาเพราะดอกเบี้ยอเมริกามันนิดเดียว
นะครับ
ดอกเบี้ยบ้านเราสองกว่าเนี่ยฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาเข้ามาเล่นง่ายๆเลยเก็งกำไรดอกเบี้ยเนี่ย
ครับ ครับทำไมมันไม่ไหลไปอินเดียล่ะครับ
เออ
อินเดียตอนนี้ดอกเบี้ย เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
เออ
ดอกเบี้ยนโยบายนี่นะฮะ
ฮะ
นะครับแสดงว่าทำไมรูปีตอนนี้เอ่อร่วมห้าสิบบาท
อ่า
อ่าห้าสิบรูปีต่อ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 ดอลลาร์
อ่า
ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะเขาดูแล้วปัจจัยพื้นฐานที่นี่มันไม่เอื้อมหน่วย
อ่า
ของเราปัจจัยพื้นฐานมันเอื้อมหน่วยกว่าเงินหนึ่งมาที่นี่ใช่ไหมครับฮะ
อ่าเพราะอาจารย์บอกดูภูมิภาคแล้วดอกเบี้ยยังสมดุลอยู่
ฮะ ผมว่าดอกเบี้ยขณะนี้ยังไม่มีนัยยะสำคัญนะฮะที่นำไปสู่การตัดสินใจของนักลงทุน
อาจารย์คิดว่าแบงก์ชาติจะออกมาตรการสกัดกั้นเงินไหลเข้าระยะสั้นเก็บภาษีหรือให้กระทรวงการคลังเก็บภาษีเก็งกำไรไหม
ผมคิดว่า
นี่ตลาดเขาคาดการณ์นะฮะถึงหุ้นขายกันเนี่ย
อ๋อครับครับผมคิดว่าโดยถ้าไม่ใช่หลังพิงฝาจริงๆเนี่ยแบงก์ชาติคงไม่ทำ
เออ
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าถามว่ามีโอกาสทำไหม ถ้าจะทำนะครับทำไปทั้งอาเซียน ใช้กลไก เอ อี ซี เนี่ยมันมีกลไกของไอการคณะกรรมาธิการการเงินการคลังอยู่แล้ว ถ้าทำมันทั้งอาเซียนนะฮะเหมือนกับระวังบิ๊กแบ็ก
อืม
นะมันก็จะกั้นกั้นไอ้น้ำที่ท่วมเข้ามาเนี่ยได้ได้ชะงัดขึ้นแต่ถ้าไปทำอย่างโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวแล้วว่าเหมือนกับวางกระสอบทรายเล็กๆนะในที่สุดแล้วเนี่ยเราเราก็จะเอาไม่อยู่นะครับฉะนั้นถ้าจะวางวาง
แล้วลำพังอ่ะ ฮะ เอาไม่อยู่
big bag ครับนะ big bag โดยการไปชวนอีกแปดเก้าประเทศของอาเซียนมาร่วมกันทำ
อืม
เพราะว่าทุกประเทศเหมือนกันหมด
อืม
นะตอนนี้ถามว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเจอปัญหาเดียวกับไทยไหมผมเป็นบรรยายที่นั่นมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเหมือนกันไม่มีผิดเลย
เจอ เงินไหลเข้าอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
เงินไหลเข้าอย่างเงี้ยหุ้นก็ขึ้นแบบนี้
แล้วก็เข้ามาในตลาดหุ้นแบบเนี้ย
นะครับแล้วก็เงินเปโซก็แข็งค่าขึ้นแล้วก็คอนโดขึ้นบานสะพรั่งเป็นดอกเห็ด
ฮะ
นะครับฉะนั้นมันเป็นปัญหาร่วมกันของอาเซียนในขณะนี้ฉะนั้นถ้าเราคิดจะทำอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะอย่าทำอย่างหัวเดียวกับเทียมรีบ
ไม่คิดว่าแบงก์ชาติจะรีบหรือว่ารัฐจะรีบออกมาตรการสกัดกั้นด้วยการออกภาษีภาษียังไม่คิดว่าจะออก
ไม่ครับผมคิดว่าคงไม่ถึงขนาดนั้นยังยังครับ
อาจารย์คาดว่าไม่มี แล้วหุ้นมันจะตกต่อไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ
คือหุ้นขนาดนี้ผมคิดว่าหุ้นที่ตกเนี่ยที่มันน่าแปลกอย่างนะฮะเวลาหุ้นตกเนี่ยบาทน่าจะอ่อนเพราะอะไรครับถ้าต่างชาติเป็นคนเทเทขายหุ้นนะฮะแต่ว่าบาทมันก็ไม่อ่อนแสดงว่าคนที่มาเล่นจริงๆก็คือบรรดานักเล่นหุ้นในประเทศไทย
ฮะ ไอ้หุ้นตกตอนนี้คือคนไทย
นะ ใช่คนไทยเล่นนะคนไทยเล่นตกใจนะฮะเพราะอะไรครับเพราะมันขึ้นไปเยอะไงฮะขึ้นไปมากจนกระทั่งโอ้โหอย่างคนเรียกว่าคนจำนวนมากเนี่ยพร้อมจะสวมวิญญาณตัวเองเป็นแมงเม่าได้ทุกเมื่อเลยในขณะนี้นะฮะ
ตกใจ ราคาหุ้นมันเกินจริงไหม
ผมว่าในช่วงที่ผ่านปั่นมาหลายๆตัวเนี่ยเกินจริง
อ่ะ เราติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดต่อไปอย่างระมัดระวังนะฮะวันนี้ขอบคุณครับอาจารย์นะ
ครับ ครับ ครับยินดีครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดีครับ